อันนี้นะครับ เรามาดูที่ที่เราเห็นในกรมบังคับคดี ก็มาดูก่อนว่า เอ๊ะ มันน่าประมูลไหม เพราะว่าดูท่าทางราคาถูกดี ประมาณ งานกว่าๆ เกือบๆสองงาน ราคา สี่หมื่น บาท ก็น่าจะเป็นที่แน่ๆ คือ คือเนี่ย คือตรงนี้นะ เสาไฟ น่าจะประมาณเสาไฟตรงนู้นจนมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็เสาไฟนี้ เสาไฟนู้นจนถึงเสาไฟนี้ กี่เมตร หนึ่ง สอง ยี่สิบ ยี่สิบ น่าจะยี่สิบเมตรได้นะ ยี่สิบถึงสามสิบเมตร ไม่ถึงสามสิบหรอก น่าจะยี่สิบห้า แล้วก็ลึกลงไป น่าจะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นสวน เป็นสวนมะม่วง มีกล้วยนิดหน่อย แต่ไม่รู้ว่า มัน มัน มันคือกล้วยตรงนี้ด้วยหรือเปล่า มะม่วงอ่ะ ใช่แน่ๆ แต่กล้วยด้วยหรือเปล่า เพราะกะ กะพื้นที่ไม่เป็นเหมือนกัน ลึกเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูคร่าวๆ ถ้ามุมกว้างๆหน่อย อืม ลึกไหม เนื้อที่สองงาน เห็นตรงนั้นมี มีต้นมะพร้าวหน่อยนึง สองงาน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่ดูจากประมาณจากสายตาแล้วเนี่ย แค่พื้นที่ของที่ปลูกมะม่วงอย่างเดียวไม่น่าจะถึงสองงาน น่าจะใหญ่กว่านั้น อืม น่าจะ น่าจะรวมถึงพื้นที่ของ เอ่อ อะไรนะ ต้นกล้วยด้วย กล้วยอะไรไม่รู้นะ กล้วยอะไรไม่รู้ ก็ เอ่อ ห่างจากถนน เห็นไหม เห็น เห็นไอ้ตรงถนนท้ายสุดนะ เนี่ย แค่สุด เอ่อ แค่มองไปเนี่ยก็เห็นถนนใหญ่แล้ว แต่ทางเข้าก็จะแคบนิดนึง แต่เข้ามาไม่ลึก เข้ามาแบบ อ่ะ เดินกั้นหายใจถึงอ่ะ เดินกั้นหายใจถึง กัด กั้นหายใจแบบเก่งๆหน่อยนะ <laughs> ถึงอยู่ ถึง ถึงรถนะ ถึงรถ เอ่อ ก็มี มีบ้านคน บ้านนี้ดูดีเชียว บ้านนี้ดูดีมาก มีบ้านคน ก็คือไฟฟ้า มีข้าว มีชุม ชุม จะเรียกว่าชุมชนได้ไหม ก็ชุมชนนั่นแหละ ข้างหลังมีอะไรก็ไม่รู้ แต่หลังนี้ดู ดูดีจริงๆ ดูดีจริง ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นอะไรไม่รู้เนาะ เนี่ยที่ตรงเนี้ย นี่คือที่ แต่ไม่รู้จากไหนถึงไหนเหมือนกันนะ แต่สองงานอะ ไม่ไม่ถึงสองงาน งานกับ ตรงนั้นที่ล้อมรั้ว คือจะมาดูตรงที่เขาล้อมวงกลมเนี่ย คืออะไร อ่า ก็น่าจะเป็นบ้านคน ตอนแรกนึกว่าเป็นสถานที่ ราชการหรือเปล่าไม่น่าใช่ น่าจะบ้านคนปกติแหละ นะครับ ประมาณนี้ มี เอ่อ อะไรนะ มีระบบ ระบบน้ำวางไว้ให้แล้ว เอ่อ มีร่องน้ำ มีร่องน้ำนะ ตรงนี้คือร่องน้ำ นี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร่องน้ำเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ครับ